สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเรียนกันเรื่องการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่ผลหารเป็นทศนิยมค่ะ การหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับที่ผลหารเป็นทศนิยม ก็อาจทำได้โดยเริ่มจากการหารจำนวนในหลักทางซ้ายสุด ไปจนถึงจำนวนในหลักขวาสุดนะคะ ถ้ามีส่วนที่เหลือจากการหารในแต่ละหลักเนี่ยให้นำไปรวมกับจำนวนในหลักถัดไปทางขวา แล้วหารผลรวมที่ได้ในหลักนั้นนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนที่เหลือจากการหารเป็นศูนย์ค่ะ หรือวิธีการก็คล้ายกับที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่คราวนี้เป็นจำนวนนับทั้งตัวตั้งและตัวหารค่ะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ห้าหารด้วยสองค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ ห้าก็เป็นจำนวนนับ สองก็เป็นจำนวนนับนะคะ วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรยากไปกว่าเดิมเลย วิธีทำนะคะ แล้วก็ อ่า ใส่สัญลักษณ์เครื่องหมายหารยาวนะคะ เครื่องหมายนี้นะ อย่าเขียนผิดนะคะ อ่า แล้วก็ตัวตั้งนะคะ ก็คือห้า ควรจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวหารคือสอง จากนั้นก็ดำเนินการหารตามปกติได้เลยค่ะ ซึ่ง ห้า หารด้วยสองได้กี่ครั้งเอ่ย ห้า หารด้วยสองก็ได้สองครั้งใช่ไหมคะ ใส่ผลหารไว้ข้างบนแบบนี้ อ่า สองคูณสองเป็นสี่นะคะ ใส่สี่ จากนั้นก็นำห้าลบสี่ ก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นหนึ่งเนี่ย จะเห็นว่าหารด้วยสองไม่ได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ตัวที่อยู่ข้างหลังเลขห้าก็ไม่มีแล้ว เราสามารถทำให้ห้าเนี่ยกลายเป็นทศนิยมได้นะคะ ก็คือเขียนห้าให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ โดยการใส่จุดแล้วเติมศูนย์ลงไปแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มีเลขศูนย์แล้วใช่ไหม ดังนั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะดึงศูนย์ลงมาช่วยนะคะ เติมศูนย์ลงไปแบบนี้ อ่า จากหนึ่งก็กลายเป็นสิบแล้วนะคะ ต่อไปนำสิบไปหารด้วยสองค่ะ ซึ่ง สิบ หารด้วยสองเท่ากับห้าใช่ไหมคะ แต่พอจะใส่ห้าตรงข้างบนใช่ไหมคะ มันถึงตรงจุดตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยอ่าตรงห้ามันผ่านจุดไปแบบนี้ ดังนั้นข้างหลังเลขสองก่อนเราจะใส่ห้าเราต้องใส่จุดแบบนี้ก่อนค่ะ ค่อยเติมเลขห้าแบบนี้นะคะ อ่าจากนั้นนำห้าคูณสองนะคะ กลายเป็นสิบค่ะห้าคูณสองเป็นสิบ อ่าตอนนี้ก็นำมาลบกัน สิบลบสิบก็จะเหลือศูนย์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจากการหารเป็นศูนย์แล้ว เราก็หยุดหารทันทีค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะว่า ห้าหารด้วยสองได้เท่ากับ สองจุดห้า นั่นเองค่ะ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าหารไปแล้วผลหารยังอ่าส่วนที่เหลือจากการหารเนี่ยยังไม่เป็นศูนย์แล้วก็ สามารถเติมจุดทศนิยมเข้าไปในจำนวนนับนะคะ แล้วก็เติมศูนย์เข้าไปเรื่อยๆได้เลย แล้วค่าก็ยังเป็นคงเดิมค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะแปดหารด้วยยี่สิบห้า อ่ะข้อนี้นะคะแปดเนี่ยซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะน้อยกว่ายี่สิบห้าซึ่งเป็นตัวหารทำอย่างไรเอ่ยไม่ต้องกลัวค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะเอาเครื่องหมายหารยาวตั้งขึ้นมาก่อน อ่ะแปดเนี่ยเป็นตัวตั้งจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ยี่สิบห้าเป็นตัวหารอยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ ดำเนินการหารตามปกติค่ะแปดหารด้วยยี่สิบห้าเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมคะอ่ะเราใส่ศูนย์รอไว้ก่อนได้ศูนย์ครั้งใช่ไหม คราวนี้เราจะทำให้แปดเนี่ยหารด้วยยี่สิบห้าโดยการ เขียนแปดให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็ เราก็ใส่จุดแล้วเติมศูนย์ไปค่ะ ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์แบบนี้นะคะ แต่คราวนี้นะคะเราจะมองจุดข้ามไปก่อนมองจุดข้ามไปก่อนนะคะจาก แปดจุดศูนย์ อ่ะเรามองจุดข้ามไปก็จะกลายเป็นแปดสิบนะคะตอนนี้เราจะหาผลลัพธ์นะคะผลหารจากแปดสิบหารด้วยยี่สิบห้า อ่ะนักเรียนหาว่าแปดสิบหารด้วยยี่สิบห้าเนี่ยได้กี่ครั้งเอ่ย ใช่แล้วค่ะได้สามครั้งนะคะแต่ก่อนที่เราจะใส่ผลหารด้านบนเนี่ยเราผ่านจุดไปใช่ไหมคะข้างหลังเลขแปดเนี่ยเป็นจุดดังนั้น ข้างหลังเลขศูนย์ที่อยู่ด้านบนนะคะเราก็ต้องใส่จุดไว้ให้ตรงกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยใส่สามไว้ข้างบนอ่า ก็นำสามคูณยี่สิบห้านะคะเป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะเจ็ดสิบห้า จากนั้นก็นำแปดสิบเนี่ยลบกับเจ็ดสิบห้านะคะ ก็จะเหลือห้า อ่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจากการหารเนี่ยยังไม่ใช่ศูนย์ ดังนั้นเราจะหารต่อไป ซึ่ง ห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เติมศูนย์เข้าไปค่ะ เติมศูนย์ข้างหลังตรงนี้ด้วย จากนั้นดึงศูนย์ลงมาช่วย ห้า จาก ห้า ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ นะคะ อ่ะ ห้าสิบ เนี่ยหารด้วย ยี่สิบห้า ได้แล้ว ซึ่งได้ สอง ครั้งนะคะ สองคูณยี่สิบห้า ก็เป็น ห้าสิบ จากนั้นก็นำ ห้าสิบ ลบกันค่ะ จะเหลือ ศูนย์ นะคะ ตอนนี้ส่วนที่เหลือจากการหารเป็น ศูนย์ แล้วค่ะ เราก็จะหยุดหารเนาะ แล้วเราก็ได้คำตอบแล้วก็คือตรงนี้ค่ะ อ่า ดังนั้นคำตอบของ แปด หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสามสอง นั่นเองค่ะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่สาม สิบสาม หารด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ อ่า เหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวหาร แล้วก็ สิบสาม เป็นตัวตั้งใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อย เป็นตัวหาร จากนั้นก็หาว่า เอ๊ะ มีอะไรไหมนะ คูณ หนึ่งร้อยได้สิบสาม ไม่มีใช่ไหมคะ ใส่ศูนย์ไว้เลย แสดงว่า สิบสาม หารด้วย หนึ่งร้อย เนี่ย ได้ศูนย์ครั้งนั่นเอง จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราก็เขียน สิบสาม ให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ โดยการใส่จุดค่ะ เติมศูนย์ แต่เราก็จะมองจุดข้ามไปก่อนนะคะ จาก สิบสาม เราจะมองเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ อ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย หาร หนึ่งร้อย ได้กี่ครั้งเอ่ย เก่งมากค่ะ หารได้หนึ่งครั้งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเติมผลหารที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ย เราจะเดินผ่านจุดก่อนใช่ไหมคะ เราต้องใส่จุดเข้าไปก่อน ตรงนี้ค่ะ เติมจุดก่อน จากนั้นค่อยใส่หนึ่งนะคะ อ่า ซึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งร้อย ก็ได้ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ นำ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเหลือ อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์นะคะ อ่ะ สามลบศูนย์ก็เหลือสาม ดังนั้นผลหาร อ่ะ ผลลบนะคะ ก็จะเป็น สามสิบ นั่นเอง ตอนนี้ถ้าเกิดเรานำ สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ก็หารไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเติมศูนย์ไปค่ะ แล้วก็นำศูนย์ตรงนี้ลงมาช่วย สามสิบ อ่ะ ใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น สามร้อย นะคะ สามร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สาม นั่นเอง ใส่สามค่ะ อ่ะ ซึ่งนำสามมาคูณ หนึ่งร้อย ก็ได้ สามร้อย นะคะ จากนั้นก็นำ สามร้อย ลบด้วย สามร้อย ค่ะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ตอนนี้ส่วนที่เหลือจากการหารเราก็เป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะ เราก็หยุดหารทันทีค่ะ และได้คำตอบแล้วค่ะ ว่า สิบสาม หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นั่นเองค่ะ มาสรุปกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับนะคะที่ผลหารเป็นทศนิยม ก็ทำวิธีการเดิมเลยค่ะ ก็คือเริ่มจากหารจำนวนในหลักทางซ้ายสุด ไปจนถึงจำนวนในหลักทางขวาสุดนะคะ แล้วถ้ามีส่วนที่เหลือจากการหารในแต่ละหลักเนี่ยให้นำไปรวมกับจำนวนในหลักถัดไปทางขวานะคะ แล้วหารผลรวมที่ได้ในหลักนั้นนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนที่เหลือจากการหารเนี่ยจะเป็นศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะต้องทบทวนและทำความเข้าใจกับบทเรียนนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ หน้า แปดสิบสี่ และหน้า แปดสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ